สวัสดีค่ะ พกสิ่งนี้ไว้ในกระเป๋าตังค์จะทำให้เงินเข้าทุกวัน มีเงินเต็มกระเป๋า มีเงินเข้าทุกวัน ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามช่อง ป้าเปิ้ลรีวิว ด้วยนะคะ หลายคนคิดว่าสิ่งที่จะพกไว้ในกระเป๋าตังค์เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย จะทำให้เรารวยได้ไม่รู้ตัว สิ่งของนำโชคที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ สิ่งของเหล่านี้มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เงินขวัญถุงหรือเงินก้นถุง คือเงินที่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ตั้งใจที่จะเก็บไว้โดยที่ไม่ใช้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง จะทำให้เงินมีเก็บมากขึ้น เงินขวัญถุงนั้นมาจากหลายแบบ เช่น ได้มาจากญาติผู้ใหญ่ ได้มาจากพระที่เราศรัทธา หรืออาจจะเก็บจากเลขท้ายที่เป็นมงคล เช่นเลขที่มีลงท้ายด้วยแปด ซึ่งมีความเชื่อว่าเลขแปดเป็นเลขมงคล จะช่วยเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งและหนุนดวงด้านการเงินให้มีกินมีใช้ตลอดเวลา ถ้าจะให้ดีอย่าลืมพับธนบัตรที่มีเลขแปดเก็บแยกไว้อีกช่องหนึ่งของกระเป๋าตังค์เลยนะคะ จะได้ไม่เผลอไปหยิบใช้ค่ะ สอง เครื่องรางที่มีสีทองเหลืองหรือสีเงิน หรือเหรียญโบราณต่างๆอะค่ะ มีความเชื่อกันว่าทั้งสองสีนี้เป็นสีมงคล ที่แสดงความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และยังช่วยเสริมโชคลาภให้ชีวิตปังแบบสุดๆ ใครอยากจะเสริมดวงด้านการเงิน เรียกทรัพย์เข้า ก็ลองหาเครื่องรางสีทองเหลืองและสีเงิน พกติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ สาม การ์ดสีเหลืองหรือสีทอง สีนี้จะเป็นตัวแทนของธาตุดินที่มีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคง เสริมดวงด้านการงาน ซึ่งอาจจะเป็นบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือซองใส่บัตรต่างๆ ก็ได้ค่ะ ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองหรือสีทอง พกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ จะช่วยส่งเสริมในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า ไม่มีปัญหา และไม่เปลี่ยนงานบ่อยๆค่ะ สี่ แม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ ในชีวิตประจำวันของเราก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่เพื่อที่จะหยิบเงินออกจากกระเป๋าต่างๆ แต่ถ้าเราอยากจะเสริมดวงเรื่องการเงินให้มีใช้แบบไม่ขัดสน ก็ต้องพกแม่เหล็กเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ ตามความเชื่อว่าแม่เหล็กจะช่วยดึงดูดเงินที่ใช้จ่ายออกไป ให้มีเงินก้อนใหม่กลับเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ ใช้เงินเท่าไหร่ก็จะดูดกลับมาเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมค่ะ ห้า กระจกพกพาอันเล็กๆ รู้หรือเปล่าคะว่าการพกกระจกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ยังเป็นอีกหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมดวงด้านการเงินและส่งเสริมโชคลาภได้ด้วยอีกนะคะ แนะนำให้ลองหากระจกทรงกลมๆอันเล็กๆพกใส่กระเป๋าตังค์ไว้ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่ากระจกอันนั้นต้องไม่แตกต้องไม่มีรอยร้าว เท่านี้ก็จะช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋าตังค์ทำให้มีสถานะการเงินคล่องตัวมากขึ้นเลยค่ะ ข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด ข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทย และอีกหลายๆประเทศในโลกเลยค่ะ มีความเชื่อว่าหากเก็บข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยลดการจับจ่ายใช้สอยเงินออกไป และช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ากระเป๋าสตางค์ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลองหาถุงเล็กๆ แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูสิคะ ซึ่งวิธีนี้อาจช่วยให้มีเงินเพิ่มขึ้นมามากมายได้เลยค่ะ เจ็ด ซองสีแดงหรืออั่งเปา คนโบราณเชื่อว่าหากเก็บซองสีแดงจากคนที่ให้เราไว้ จะช่วยให้การเงินดีขึ้น มีเงินเก็บและไม่ขัดสนค่ะ สิ่งของนำโชคทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ควรพกติดกระเป๋าไว้ เชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์และช่วยให้ผู้ใช้มีเงินเก็บมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้จ่าย หากใช้แบบไม่คิดก็จะทำให้เงินที่ไหลเข้ามาหมดไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ แนะนำสายมูทั้งหลายให้พกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ โดยเฉพาะใครที่อยากเสริมด้านการเงินให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินไม่ขาดมือ หรืออยากให้สถานะทางการเงินราบรื่นไม่ติดขัด ก็ลองทำดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง ป้าเปิ้ลรีวิวนะคะ คลิปหน้าเราจะมีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับชมและรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ